สวัสดีครับนักเรียนชั้นอนุบาล 3 นะครับ แล้วก็ท่านผู้ปกครองของน้องอนุบาล 3 ด้วยนะครับ เจอกับครูเบอร์ดี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการสอนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย ครูได้สอนไปเกี่ยวกับ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย ไหนเด็กๆลองมาทบทวนความคิดกันหน่อยได้ไหมครับ ว่าคำศัพท์คำนี้เนี่ย มันอ่านว่าอะไรนะ1สัปดาห์มี 7 วันนะครับเด็กๆวันเสาร์ครับ วันเสาร์ วันเสาร์พูดว่าอะไรนะ วันเสาร์พูดว่า Saturday Saturday อันนี้คือครูทบทวนให้เด็กฟังนะครับ คำนี้นะครับวันอาทิตย์ครับเด็กๆวันอาทิตย์คือวันอะไรนะภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรนะ วันอาทิตย์ก็คือ Sunday Sunday ต่อไปครับวันจันทร์ครับเด็กๆวันจันทร์ Monday Monday วันอังคารครับวันอังคาร Tuesday Tuesday วันพุธครับเด็กๆวันพุธ Wednesday Wednesday วันพฤหัสครับ Thursday Thursday วันศุกร์ครับเด็กๆ Friday Friday เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมครับว่ามันมี2วันเนี่ยใน1สัปดาห์เนี่ยที่เด็กๆเนี่ยไม่ต้องมาโรงเรียนครับคือวันอะไรนะครับเด็กๆวันอะไรนะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์เด็กๆรู้ไหมครับว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยมันว่าอะไรครับวันเสาร์ชื่อว่าอะไรนะครับวันเสาร์ Saturday ครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก็คือวัน Sunday นะครับ2วันที่เด็กๆไม่ต้องมาโรงเรียนก็คือ Saturday กับ Sunday นะครับเด็กๆต่อไปอันนั้นคือจบไปแล้วนะครับทบทวนเกี่ยวกับ1สัปดาห์มี7วันต่อไปไปทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะครับเด็กๆเด็กๆชอบกินผลไม้อะไรกันบ้างครับช่วงนี้เดี๋ยวครูคิดว่าช่วงนี้เนี่ย ทุเรียนเยอะใช่ไหมครับทุเรียนเนี่ยคำศัพท์ที่พูดคำว่าทุเรียนเนี่ยพูดว่า durian durian ก็คือทุเรียนเดี๋ยวครูจะมีคำศัพท์อื่นมาให้เด็กๆลองดูกันนะครับเด็กๆน่าจะชอบกินกันใช่ไหมครับคำนี้ครับ banana เด็กๆพูดตามครูนะครับ banana คำที่สองครับ mango mango คำที่ 3 นะครับ apple apple คำที่ 4 watermelon watermelon คำนี้แปลว่าอะไรนะครับเด็กๆ มีรูปด้วย อันนี้แปลว่าแตงโมนะครับ เด็กๆชอบกินกันไหมครับ ต่อไปครับ อันนี้เด็กน่าจะรู้จักกันนี้เลย apple ก็คือแปลว่าแอปเปิลนั่นเลยครับ เด็กๆครับ apple mango มีรสเปรี้ยวๆนะครับ ถ้าสุกแล้วก็มันจะมีรสหวานนะครับเด็กๆ mango แปลว่ามะม่วงนะครับ อ๋อ อันนี้ครับ บางคนก็ไม่ค่อยชอบกินนะครับ อันนี้ banana banana แต่ว่าเด็กๆรู้ไหมครับว่า banana เนี่ย กล้วยเนี่ยมีสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ยชอบกินมากเลยใช่ไหมครับ คืออะไรนะครับเด็กๆ ก็คือ monkey monkey ก็จะชอบกินกล้วยนะครับ banana ครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกหนึ่งรอบครับ banana mango apple watermelon ในผลไม้สี่อย่างนี้ เด็กๆชอบผลไม้อะไรกันไหมครับ ส่วนคุณครูเนี่ยชอบผลไม้อันนี้ครับ ก็คือคำว่า watermelon ก็คือแตงโมนะครับเด็กๆ อันนั้นก็คือจบไปแล้วนะครับสำหรับการทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับ 1 สัปดาห์ แล้วก็มี 7 วัน แล้วก็คำศัพท์วันนี้เกี่ยวกับผลไม้นะครับ ก็คือคำศัพท์ผลไม้คือ fruits ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูการบ้านกันก่อนเลยนะครับ การบ้านครั้งที่แล้วเนี่ยที่คุณครูให้เราเนี่ยไปนับสิ่งของใช่ไหมครับ เด็กๆเก่งมากเลยนะครับนับกันได้ดีแล้วก็เก่งแล้วก็ถูกต้องกันด้วยครับ การบ้านวันนี้เนี่ย ให้เด็กๆเขียนตามเส้นรอยประครับอันนี้นะครับ มีคำว่า banana orange mango apple และก็ watermelon แค่ 5 ใบ 5 ข้อครับ 5 หน้านะครับ 5 ผลไม้นะครับ ที่เมื่อกี้ที่ครูสอนไปนะครับ โอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ fruit ผลไม้นะครับ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ให้เด็กๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ Goodbye.